สวัสดีค่ะ แม่ต๊อจันทร์สว่างมารายงานตัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5ของการผลัดเซลล์ นะคะ หน้า ขุยหมดแล้วนะคะ ขุยหลุดออกไปหมดแล้ว ก็วันนี้แม่ต๊อก็เลยอยากมารายงานตัวว่าการผลัดเซลล์เร่งรัดของแม่ต๊อนะคะ ขุยหมดแล้ว ก็แม่ต๊อก็สามารถที่จะ cleansing ได้ วันนี้ก็เลยจะมาล้างหน้า ด้วยการที่ cleansing ใบหน้าก็คือจะเป็นตัวคาโมไมล์นะคะ คาโมไมล์คือตัวนี้นะคะ cleansing คาโมไมล์ค่ะ แล้วก็มาล้างหน้า แล้วก็พอกหน้าเป็นกิจวัตรประจำวันของแม่ต๊อเองนะคะ แม่ต๊อจะล้างหน้าและพอกหน้าทุกวันเช้าเย็น เป็นศาสตร์ชะลอวัยด้วยการที่ใช้สมุนไพรบำบัด คือ ถึงแม้ว่าสิวฝ้าเราหายไปหมดแล้ว เราก็ยังไม่ละเลยที่จะดูแลผิว คือเราต้องรู้จักป้องกันไม่ให้เขากลับมาเป็นอีกค่ะ แต่จริงๆแล้วคนเราเจอมลภาวะอยู่ทุกวัน มันก็จะทำให้เซลล์ของเราเสื่อมสภาพไปตาม กาลเวลาใช่ไหมคะ ทีนี้แม่ต๊อก็รู้วิธีการผลัดเซลล์ รู้วิธีการที่จะเอาเซลล์ที่เสื่อมให้หลุดออกไป ให้หลุดลอกออกจากหน้าเรา แล้วเซลล์เสื่อมจะไม่ได้อยู่หน้าเรานาน เราจะต้องเอาเซลล์ที่เสื่อมเซลล์ที่ตายให้หลุดออก จากใบหน้าเราและเพื่อที่จะเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์ผิวเก่า เพราะฉะนั้นใช้ยังไงหน้าแม่ต๊อก็ไม่บาง แต่ กลับฟู firm เด้งดึงเต่งตึง ผิวมีออร่า ผิวจะนวลใส เพราะเราสามารถ กระตุ้นสร้าง เซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนนะคะ แม่ต๊อก็เลยเป็นมันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าเราสามารถชะลอวัยได้ ชะลอผิวพรรณได้ ส่วนตัวเลขให้เขาไปเลยค่ะ ไม่ตามแน่นอนนะคะ ก็ตอนนี้แม่ต๊อก็ 60 แล้วนะคะ ย่าง 61 แล้ว เชื่อไหมคะ สมุนไพรไทยนี่มหัศจรรย์ ก็คือไม่คิดว่าคุณสมบัติเขาจะมากมายอย่างนี้ แบบแม่ต๊อใช้ด้วยตัวเอง แล้วก็กับลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแม่ต๊ออยู่มานานเดี๋ยวนี้ 60 อัพ 60 กว่าแล้ว ผิวเขาก็ยังดูดี ผิวทุกคนก็ยังดูอ่อนกว่าวัยค่ะ มา ชะลอผิวด้วยกันดีไหมคะ ยังไม่สายเกินไปที่จะผลัดเซลล์เสื่อมนะคะ เหมือนแม่ต๊อนี่ค่ะแม่ต๊อจะไม่ท้อแม่ต๊อจะไม่หยุดที่จะผลัดเซลล์ แล้วก็จะผลัดเซลล์ตัวเองให้ทุกท่านดูอยู่ตลอด แล้วก็ให้อัปเดตหน้าอยู่ตลอดนะคะ วันนี้ วันที่ 5 ของแม่ต๊อนะคะ ยังไม่ถึง 6 หรือ 7 วันเลยขุยหมดไปแล้ว ถ้าแม่ต๊ออยากเร่งรัดใหม่อีก แม่ต๊อก็สามารถเร่งรัดใหม่อีกเพื่อที่ให้เขาลอกอีกรอบเขาจะลอกอีกรอบ รอบสอง รอบหนึ่งนี่คือวันที่5หลุดไปแล้วจากลอกอีกรอบสองแม่ต๊อก็เร่งรัดใหม่เพื่อที่ให้เขาแดงชมพู แดงชมพูแบบกำกับอาการนะคะแล้วก็ถ้าแม่ต๊ออยากลอกอีกรอบสามแม่ต๊อก็เร่งใหม่เพื่อที่จะเข้าแดงชมพูอีก แดงชมพูเสร็จแล้วก็จะหลุดลอกออกเสริมสร้างเซลล์ใหม่ ผัดไป3รอบติดต่อกันในหน้านี้ อยากให้ทุกท่านมาดูเองค่ะจะหาว่าแม่ต๊อคุยเกินไปนะคะต้องมาทดสอบเองคือจริงๆแล้วเมื่อผัดเซลล์ไปน่ะจะทำให้มีความสุขเพื่อเมื่อเห็นหน้าเราเหมือนที่ลูกค้าบอกว่าหนูส่องกระจกทั้งวันเลยค่ะมุมนี้ก็มีกระจกมุมนั้นก็มีกระจกเอ้เรา นึกภาพได้แล้วเพราะเราก็ผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันสมัยก่อนน่ะไม่อยากส่องกระจก เดินผ่านและตัดผมสั้นเดินผ่านกระจกไม่ได้มองเพราะว่าหน้าเราดำแม่ต๊อเป็นฝ้ามา15 ปีนะคะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ แม่ต๊อเป็นฝ้าและเป็นสิวสิวจะอยู่กองอยู่ตรงคางนี้ค่ะสิวสเตียรอยด์สิวเคมีนะคะเขาจะกองตรงนี้เลยรำคาญมากเพราะว่า ใช้อะไรก็ไม่หาย แต่พอมาหายแล้วถอนรากถอนโคนด้วยการผัดเซลล์แล้วแม่ต๊อก็ไม่กลับมาเป็นสิวและฝ้าอีกเลย แต่ก็ถึงเวลาแม่ต๊ออยากผัดเซลล์เสื่อมเซลล์ที่หมองคล้ำถึงเวลาเหมือนต้นไม้ใบไม้เหมือนที่แม่ต๊อบอกถึงเวลาเขาก็เอาใบแห้งออกจากต้นค่ะแล้วก็เพื่อที่จะผลิใบอ่อนขึ้นมาแทน แม่ต๊อก็ใช้หลักการแบบธรรมชาติเช่นเดียวกันกับต้นไม้นะคะแม่ต๊อก็เอาเซลล์ที่เสื่อมออกไปเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์เมื่อเซลล์ใหม่ขึ้นมาแล้วถึงเวลาเขาจะแก่ตัวถึงเวลาเขาเสื่อมเราก็ต้องเอาเขาหลุดออกใหม่แล้วเพื่อที่จะได้ปลูกสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะอันนี้คือเคล็ดลับที่แม่ต๊อทำมาตลอดเกือบ30 ปีแล้วนะคะก็จะแบ่งปันทุกท่านนะวันนี้แม่ต๊อจะมาล้างหน้าเหมือนเดิมนะคะอนุญาตค่ะ เห็นหน้าไหมคะ ตึงมากเลย นี่คือหน้าที่ผัดเซลล์วันที่5นะคะแม่ต๊อจะล้างคาโมไมล์เหมือนเดิมนะคะ คาโมไมล์นี่ขาดไม่ได้เลยเป็นการล้างหน้าขั้นตอนที่1ที่สะอาดหมดจดนะคะแต้ม5จุดแม่ต๊อไม่ล้างเปลือกตาอีกนะวันนี้ <laughs> ไม่ล้างเปลือกตาไม่ล้างริมฝีปากอีกแล้วนะคะ เพราะว่าจะออกไปตลาดอีกเหมือนเดิมค่ะเกลี่ยนะคะให้ทั่วหน้า เกลี่ยเบาๆการเกลี่ยคาโมไมล์เนี่ยเป็นการที่แบบเราจะให้ เหมือนกับว่าเราคลึงให้ทั่วผิวหน้าบริเวณผิวหน้าของเรานะคะ ตรงนี้แม่ต๊อก็จะอย่างนี้นะคะ แม่ต้อไม่ได้แต่งหน้า เมคอัพมากมายนะคะเมื่อเช้า แม่ต้อใช้ชุดซีรั่มเซฟแล้วก็แม่ต้อก็ใช้กันแดดเสร็จแล้วแม่ต้อก็ตบผงพอกเป็นแป้งคือตัวนี้นะคะแม่ต้อตบผงพอกเป็นแป้งฝุ่นแล้วก็เขียนคิ้วทาปากเหมือนเปลือยหน้าค่ะเหมือนเปลือยหน้าเลยค่ะเมื่อเช้า ก็เขียนคิ้วทาปากเบามากเลยนะคะที่จริงแม่ต้อจะทาแป้งพับก็ได้เพื่อปกป้องแสงแดดแรงมากนะเดี๋ยวนี้เนาะก็เพราะฉะนั้นก็ทาแป้งพับทับด้วยก็ดีนะคะจะเป็นการเป็นเกราะกำบังผิวเราไปอีกนะคะ พอหลังจากนั้นแม่ต้อก็ พึงเหมือนเดิมนะคะเพื่อเกลี่ยทั่วหน้าแล้ว วันนี้ก็มีเวลาน้อยนะคะก็แม่ต้อก็จะไปไวเหมือน เมื่อวานนะคะแล้วก็ แต่เราก็อยากมาอัปเดตให้ทุกท่านดูว่า แต่ละวันของแม่ต้อเนี่ย นี่คือทำด้วยตัวเองจริงๆแล้ว ก็ไม่ปล่อยปละละเลยเราก็ต้องดูแลใบหน้าเราอยู่ตลอดนะคะเพราะว่าไปไหนมาไหนเราก็ต้องใช้หน้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใบหน้าทั้งสำคัญ เห็นไหมแม่ต้อ ล้างหน้าแล้วแม่ต้อไม่ได้ ขนาดยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยแม่ต้อเอาหน้าก่อน เอาหน้าเสร็จแล้วก็กลับไปบ้านก็อาบน้ำตั้งแต่คอลงไปเท่านั้นนะคะส่วนใบหน้านี่สำคัญต้องดูแลไว้ก่อน ได้ล้างหน้าพอกหน้าที่ทำงานแล้วที่ร้านแล้วพอไปกลับไปบ้านแม่ต้อก็สบายแล้วค่ะไม่ต้องมา คือกลับบ้านดึกนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาพะวงกับเรื่องใบหน้าอีกแล้วเพราะเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ร้าน โอเคนะคะ แม่ต้อไม่ได้มีคราบอะไรมากมายเพราะว่าแม่ต้อไม่ได้เมคอัพนะคะและแม่ต้อก็ล้างสบู่นะคะ สบู่เลือกตามสภาพผิวนะคะ แต่วันนี้แม่ต้อใช้สบู่เหลวมังคุดค่ะ เบาๆนะคะ ชอบหน้าตอนที่ผัดเซลล์ใหม่ๆนี่มากเลย ยังคิดอยู่นะคะว่าพรุ่งนี้ยังไงแม่ต้ออยากลงเร่งรัดให้มันให้ลอกอีกรอบสอง เร่งรัดการผัดเซลล์ด้วยการลงพอกสดเหมือนเดิมค่ะท่านใดที่มีโคนเขียวหรือว่ามี โคนเขียวหรือผงเร่งท่านก็เร่งรัดกับด้วยโคนเขียวกับผงเร่งก็ได้หรือหยดทิพย์ก็ได้นะคะแล้วก็ทาตัวฝ้าเอ็กต้าสิวเอ็กต้าเร่งวันนั้นให้แดงเลยนะคะพอเร่งแดงแล้วตื่นเช้ามาก็จะเป็นชมพู เหมือนแม่ต้อเลยค่ะชมพูละเลือดแต่ต้องให้ครีมถึงจริงๆนะคะครีมสิวครีมฝ้าต้องทาเท่าเม็ดถั่วดำต้ม แล้วก็ พอกเสร็จแล้วก็ทาครีมตามปริมาณที่เรากำหนดทาสัก2รอบก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้อิ่มสมุนไพรเพื่อที่จะเร่งให้เขาแดงเร็วๆบางท่านก็จะเป็นวันที่2ถึงจะแดงให้นะคะแต่บางท่านก็วันเดียวอย่างแม่ต้อวันเดียวลง2ขวดแล้วแม่ต้อก็คูณเขียวต่อเลยค่ะตื่นเช้ามาแม่ต้อก็หน้าแดงกำกับอาการเราแดงประมาณชมพูนะคะแล้วก็ จากนั้นก็ เร่งรัดแล้วเรียบร้อยมีอาการปุ๊บแม่ต้อก็ ลดอาการแค่ผงพอกผสมน้ำเย็นกับไข่เจียวแช่เย็น ไม่ถึงเที่ยงแม่ต้อลดแล้วค่ะอาการไม่ถึง2ชั่วโมงอาการแม่ต้อลดแล้ว แล้วหลังจากนั้นตอนเย็นของวันนั้นแม่ต้อก็อาการปกติเลยค่ะแล้วก็รอลอกเลยค่ะแม่ต้อก็ไล่ขุยด้วยชุดซีรั่มเซตเอ็กเปิดเพียวต่อเลยนะคะ ง่ายไหมคะขั้นตอนของเขาหลังจากนั้นเมื่อล้างหน้าเสร็จแล้วแม่ต้อก็จะผสมผงพอกนะคะไม่เหลวและไม่ข้นจนเกินไปนะคะ พอกหน้า จะพอกผงพอกก็ได้หรือพอกคนขาวก็ได้ค่ะ อันนี้พอกผงพอกนะคะ อย่าเห็นว่า เป็นการยุ่งยากเสียเวลาเลยไม่ใช่นะคะอันนี้เราเป็นการที่เราแบ่งเวลาตัวเองแบ่งให้ได้นะคะแบ่งแล้วก็เพื่อที่จะรักตัวเอง การคือใบหน้าของเรานะคะเขาก็ คือเราทำงานทั้งวันมันก็เหนื่อยใช่ไหมคะเหนื่อยแล้วก็ล้าใช่ไหมคะถ้าเรามาพอกหน้าแล้ว เหมือนกับเขาดูด สิ่งสกปรกที่อุดตันในรูขุมขนของเราแล้วเวลาเราพอกมันก็ผ่อนคลายคลายเครียดด้วยนะคะแล้วเวลาเราล้างออกเนี่ยหน้าเบานะคะเบามาก ท่านต้องมาลองดูนะคะ มาลองสัมผัสดูแล้วมันจริงเหมือนที่แม่ต้อบอกไหม พอกครั้งแรกก็รู้สึกได้เลยนะคะ ที่นี่ถ้าจะมานอนพอกที่นี่เนี่ยแม่ต้อคิดครั้งละ60 บาทนะคะ พอกหน้านะคะพอกหน้าอย่างเดียวแต่แม่ต้อจะทำความสะอาดคือล้างหน้าให้แล้วก็แม่ต้อก็เอาถูกมากนะคะยุคนี้ยุคเศรษฐกิจนี้นะคะ แม่ต้อคิดแค่60 บาทนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ล้างออกเท่านั้นแต่ถ้าท่านจะลงโปรแกรมอื่นจะนวดหน้าหรือว่าจะลงนวดหน้ายกกระชับหรือจะลงคอร์สรักษาสิวรักษาฝ้า ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะก็เข้ามาปรึกษาแม่ต้อได้นะคะที่ศูนย์ความงามจันทร์สว่างสาขาถนนศรีจันทร์นะคะตรงข้ามแบงค์ชาติเก่าแล้วถ้าท่านใด อยากเข้ามาปรึกษา อยากเป็นนักขายออนไลน์หรือว่าจะ มา ฝึกการทำหน้าจะสนใจทำธุรกิจอย่างนี้นะคะก็เข้ามาหาแม่ต้อได้แม่ต้อยินดีให้คำปรึกษานะคะเพราะวันนี้แม่ต้อก็จะไม่มาล้างหน้าให้ ไม่ล้างแล้วก็จะไม่ มันจะเสียเวลานานนะคะแม่ต้อก็จะบอกให้เลยว่าหลังจากที่30 นาทีนี้แล้วแม่ต้อล้างออกแล้วแม่ต้อก็ไล่ขุยด้วยชุดซีรั่มเซตและเปิดเพียวเหมือนเดิมนะคะจากนั้นก็ กลับบ้านแล้วก็ แม่ต๊อก็จะอาบแต่คอลงมานะคะ หน้าก็ไม่ต้องไปแตะต้องเขาแล้วเพราะเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะง่ายไหมคะเราแบ่งเวลาให้เป็นพอกเป็นรอบดวงตาและริมฝีปากนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาทักทายและมาอัปเดตทุกท่าน ให้ดูว่าหน้าวันที่5กับการผลัดเซลล์ของแม่ต๊อเป็นยังไงนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ